ตายตายดีใจจังค่ะคุณหญิงแม่
จ้าทุกคนเนี่ยวันนี้ลูกชายลูกกระบินเนี่ย
จ้า
กำลังกลับมาจากอังกฤษ เนี่ยแม่ สั่งให้คนขับรถไปรับแล้ว
เออค่ะ
จากสุวรรณภูมิมาแล้วมาแล้วมา
ค่ะ โอ้ยพี่กบินพี่กบินพี่กบินอะไรของแกนักหนาเนี่ย พี่กบินพี่กบินหนูอยู่นี่หนูอยู่นี่ พี่กบินพี่กบินอุ้ยตายตายอุ้ยรถสวยนะคะคุณหญิงแม่พี่กบินไฮ ไฮทางนี้ค่ะ พี่กบินตายตายอุ้ยอุ้ยรถสวยนะพี่กบิน พี่กบินแกไปช่วยพี่กบินยกกระเป๋าสิ สวัสดีครับทุกคน เออพี่กบิน เดี๋ยวหนูขอตัวไปดูพี่กบินก่อนนะคะ
จ้าลูก
ไอ้พี่กบินค่ะ คุณพี่ เหนื่อยไหมคะ
น้องลิส
ค่ะ
ลิสซี่ดวง
อันนั้นชื่อเก่าตั้งแก้เคสอะค่ะ
ค่ะไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ไปปะ เข้าในบ้านอยู่นะคะคุณพี่ คิดถึงจังเลยอ่ะเหนื่อยไหมคะคุณพี่
เป็นไงบ้างชายที่นู่นอากาศดีไหม
สวัสดีครับทุกคน สบายดีครับคุณหญิงแม่คิดถึงคุณหญิงแม่มากเลย
หล่อนะจ้าลูก ดูดี
สวัสดีแจนไม่ได้เจอกันนานนะ
ดูฉลาด
ค่ะ
สวัสดีครับคุณทนาย
ครับ
เอ่อ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชาย เขินจังเลยอ่ะ
ใครเหรอครับคุณหญิงแม่
ชะเอมจ้ะลูกแม่เพิ่งรับมาจากกรมเขาดิน
น่ารักนะครับ สวัสดีครับ
อุ้ย อุ้ย อีนางชะเอม ลิซซี่ค่ะ
อะไรของแก
ลิซซี่ ดูอีนางชะเอมสิคะ หน้าตามาทำยิ้มเยาะยิ้มเยาะสะดิดสะดิ้งเกินหน้าเกินตาค่ะ ลิซซี่ว่าไหมคะดูดิดูดิทำฟันยาวใหญ่เลยค่ะ
ตายตาย ไอ้เด็กคนนี้
ต้องจัดการนะคะอย่างเงี้ยใช่เพิ่งมาใหม่เนี่ยออกลายแล้วเนี่ย
รับเข้ามาได้ยังไงเนี่ย มันแรดมากเลยอ่ะ คุณหญิงแม่คะเออหนูว่าอย่าให้พี่กบินคุณหญิงแม่เข้าไปพักข้างในก่อนดีกว่านะคะ พวกแกไปทำงานบ้านได้แล้ว ไปได้แล้วไปในในครัวเลยไปหลังบ้านเลยไปเลย ไปหลังบ้านเดี๋ยวนี้ ดูอย่างมาจ้องหน้าอีกสิคุณแม่ดูมันจ้องหน้าไปเลยไปไปทำงานหลังบ้านเลยไปเลยน้ำหน้าอย่างพวกแกเนี่ยให้ฉันเห็นหน้านะ
ใช่ หน้าตาทรงผมก็เชยดูที่รู้เรื่องอะไร
ค่ะค่ะได้ค่ะคุณลิซซี่ดวง
มันเรียกชื่อแก้เคล็ดฉันอีกแล้ว
เป็นครีเอทีฟโฆษณาดีๆไม่ชอบริอยากจะมาเป็นคนรับใช้อืมทำอะไรอยู่นั่นเลยทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ อืม ดูสิ เล็บนี่ก็เปื่อยหมดแล้ววันๆโดนแต่น้ำแฟบน้ำสไลด์คุณนายนี่ก็ใช้เยอะเหลือเกินเดี๋ยวใช้ให้หุงข้าวเดี๋ยวให้เราไปซักผ้าซักเสร็จอะไรเช็ดรถเช็ดรถแล้วให้เลี้ยงหมารู้ไหมว่าเอ็มมาดันซอแซ่ เนี่ยไม่มีเวลาไปพารากอนเลยอ่ะ วันๆอยู่แต่ในครัว โอ้ย เข้ามาทำอะไรคะคุณผู้ชาย
ไม่มีอะไรครับ
เดินหนีดีกว่า แกล้งจัดของดีกว่า คุณผู้ชาย ไม่มีพิรุธ ไม่มีพิรุธเลย
เธอนี่ดูยังไงก็ไม่เหมือนคนใช้นะ
เหมือนเนี่ยคีเหมือนคนใช้ทุกอย่างไงคะชุดก็เหมือนอุ๊ย หล่น เออ มือค่ะคุณผู้ชายมือค่ะมือ เออเชเอมว่าเชเอมไปห้องนู้นดีกว่าค่ะ อุ๊ยสะดุดฝุ่น
อุ้ย อื้อหือ
โอ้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 
นางชะเอม โอ้โหเห็น
โอ้เป็นอะไรไหมคะคุณผู้ชาย
นี่มันร้ายจริงๆ หืมไอเราก็บังเอิญมาเจอเนาะ ไม่ได้การแล้ว แสบอย่างเงี้ยต้องคาบข่าวไปบอกคุณลิซซี่แล้ว เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
เอ็มไปดีกว่าขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
มาใช้
ครับคุณแม่
ทาน ข้าวอาหาร
กำลังหิวเลยครับ
ใช่ก่อนไปเปิดพินัยกรรมไปลูกเนี่ยเวฟด็อกอร่อยมาก
ไอ้เบอร์เกอร์ CP เบอร์เกอร์กุ้งเบอร์เกอร์ปลา
นี่อันเนี้ยโอ้โหเพื่อสุขภาพเบอร์เกอร์กุ้งย่อยง่าย
เออย่อยง่ายไก่เทริยากิไก่นิโอลีนะ
ใช่จ้าขอบคุณมากจ้าที่แนะนำนะ นี่อันนี้
ไข่ต้ม CP เออคุณแม่คะเออหนูว่าเอาแดกเป็นสักอย่างไหมคะ
ลิซซี่ค่ะ
อะไรของแกนักหนา
มีอะไรจะมาบอกค่ะ
ฉันกินอยู่ไม่เห็นเลย
ข่าวเด็ดเลยคราวเนี้ย ตะกี้นะคะ
อืม
แจนน่ะผ่านไปเห็น
เห็น
นางชะเอมเนี่ยมันแอบนัดพบคุณชายครับ ที่ห้องรับแขกไม่เท่านั้นนะคะ นางชะเอมเนี่ย มันจับมือคุณชายด้วยครับ
อีนางชะเอม
ค่ะคุณลิซซี่ดวง
ใครเรียกชื่อจริงฉันแล้วมันชื่อแก้เคสฉัน
ขอโทษค่ะ
ไปเอาน้ำให้ฉันหน่อยสิ
ค่ะโอ้ได้ค่ะสบายมากเลยค่ะ
ไปเอาจากเขาเหลียนซานนะ
หรอ
มันโดนฉันแกล้งมันโดนฉันแกล้งเป็นยังไงล่ะเดี๋ยวคงหายไปสามสี่ปีกว่าจะได้มา แกล้งไหมแกล้งอีกนางชะเอม สองสองเอามันให้หนักหนัก น่าสงสารมันเหลือเกินน้ำแดง น้ำแดง เอาน้ำแดงให้ฉันเหรอ
ค่ะ
ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันเป็นนางเอกฉันจะกินน้ำส้มเอาไปเปลี่ยนให้ฉันหน่อย
ได้ค่ะ
อืมไม่ต้องเอื้อมเดี๋ยวฉันหยิบให้
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเธอเอื้อมก็กลัวว่าเธอจะปวดหลัง
อ่ะคุณลิซซี่
แ
แถวนี้ฝุ่นเยอะระวังสะดุดฝุ่นนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสะดุดพอดีเลยอ่ะโอ้พอดีเลยอ่ะโอ้ย
บอกแล้วคุณลิซซี่ทำอะไรไม่ระวังเลยอ่ะ
ข้อเท้าเกือบพลิกอ่ะ
ไม่เป็นอะไรบ้างโอ้แต่ก็เอ้ย ให้ชะเอมไม่ได้ตั้งใจนะ
เออขอโทษนะเจ๊เอมไม่ได้ตั้งใจมันเป็นเหตุแบบ
ใช่
อุบัติเหตุอะเนาะ โอ้ย ตื่นเต้นนะคะคุณแม่ตื่นเต้นนะคะคุณพี่
วันนี้ที่ให้ลูกชายกลับมาจากประเทศอังกฤษเนี่ยก็เพราะวันนี้เราจะมาเปิดพินัยกรรมกัน เนี่ยวันนี้เรา แม่คุณหญิงแม่เชิญคุณทนายมา
เอ้ น่าลุ้นนะคะคุณพี่
จ้า อ่ะถ้านั้นถ้านั้นเชิญคุณทนายเลยดีกว่า
เอาไม่ก็ได้ค่ะ
วันนี้นะครับเป็นวันที่ชายกบินบุรีเอ้ยกบิน ได้กลับมาจากประเทศอังกฤษหลังจากการศึกษาจบแล้ววันนี้จะเป็นวันที่ ผม ทนายชัยวัฒน์ จะทำการเปิดพินัยกรรม ที่คุณพ่อได้สั่งเสียไว้
เอาแล้วไง แล้วก็มาถึงวันนี้จนได้ที่ทุกอย่างจะต้องเปิดเผย ทำยังไงดีแล้วเนาะชะเอม
พินัยกรรมฉบับนี้ ข้าพเจ้านายปราจีน เพิดแผวพิงพายพรรณรายประกายแสงแดงวาบแดงวาบ
ยาวจังนะคะ
ข้าพเจ้าขอมอบดังนี้ บริษัทและทรัพย์สินโรงแรมในเครือสินสิริทุกสาขา เงินในบัญชีพร้อมสมุดบัญชีแต่ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม คฤหาสน์นกอินทรีทาสีครบถ้วน
เหมือนใหม่เลยอ่ะ
ให้กับนายกบิน เพิดแพรวพิงพายพรรณรายประกายแสงแดงวาบแดงวาบซึ่งเป็นลูกชายคนเดียวของข้าพเจ้า โดยมีเงื่อนไข
เงื่อนไข
โดยมีเงื่อนไขคือ นายกบิน ลูกชายคนเดียวของข้าพเจ้า ต้องแต่งงาน และจดทะเบียนสมรส กับนางสาวเอมระดาสุดสวิงลิงโก้ฟิตปังกระเป๋าหลังหูคู่ตู้สติกเกอร์
ใครอะ
ซึ่งเป็นลูกสาวเพื่อนรักของข้าพเจ้า ผู้ที่มีบุญคุณ ที่ข้าพเจ้าได้ทำสัญญากันไว้ ว่าจะให้ลูกสาวและลูกชายของข้าพเจ้าแต่งงานกัน
ใครคะคุณแม่
ไม่รู้จักเหมือนกันลูกมิซี่
ลงชื่อ นายปาจีนเพิดแพรวพิงพายพรรณรายประกายแสงแดงวาบแดงวาบ
ใครอะครับคุณแม่
นั่นสิคะคุณแม่ใครอ่ะทนายคุณอ่านผิดหรือเปล่า ฮะ
เดียนอยากรู้ว่าคุณทนาย คือใครอ่ะ
เรารีบหนีไปตอนนี้ดีกว่า ไปแล้วนะ
ซึ่งก็คือ เอมระดานั่นเอง
นางชายเอม
เฟ็ดเฟ่
ไม่จริงอ่ะไม่จริงไม่จริงนี่นางเจม พี่นางแจนแก แจน พี่นางแจน มันหายไป
ว่าอยู่แล้วเห็นหน้าครั้งแรกก็รู้แล้วว่ามีอะไร
อุ้ยตายตาย มันขั้นเลียตีนเลยเหรอ กับฉันแกยังไม่เคยทำให้เลย ตายแต่เข้ากันเป็นปีเป็นคุยโอ้มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตฉันเนี่ยอ้าวตายตายกูจะ อ้าวฉันฉันอ้า ไอ้คุณทนายมั่วคุณตั้งสติมั่วปะเนี่ยนี่ทนายจริงๆปะเนี่ยทำงานอย่ามาโดนตัวฉันแกเป็นใครแกอย่ามาโดนตัวฉันฮะอย่ามาโดนอย่ามาโดนฮะมั่วคุณอ่านจากในในฐานเอกสารเอกสารอะไรไม่รู้คุณแม่มันมั่วมั่วไปหมดไม่ใช่ไม่ใช่คุณแม่คุณแม่ฟังหนูก่อนคุณแม่ฟังหนูแม่คุณแม่ฟังหนูนะคุณแม่ฟังหนูมันไม่ใช่อย่างนี้คุณแม่มันไม่ใช่
คุณฤทธิ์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 
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่ พี่ชายต่อยกูสวนไอ้สัสคุณพี่คุณพี่โอ้ยเอ้ยบ้าไปแล้วทุกคนบ้าไปแล้วทุกคนบ้าไปแล้วทุกคนบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว
พี่กบิน
แล้วน้องเชเอมรักผมบ้างไหม
เขิน อืม ชะเอมก็รักคุณค่ะคุณกบิน เขินจังเลย